สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้ฟิล์มก็มีเรียนที่มหาลัยด้วยนะคะแล้วก็เลิกเย็นมากนั่นก็คือห้าโมงเย็นนะคะกว่าฟิล์มจะขับรถกลับมาบ้านก็คือทุ่มกว่าๆแน่แล้วก็ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนี้เนี่ยฟิล์มก็ได้ทานข้าวเย็นไปแล้วนะคะแล้วก็คลิปนี้ที่เราจะมาถ่ายกันเนี่ยนั่นก็คือ skin care routine ค่ะทุกคนเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะที่มีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมากว่าพี่ฟิล์มคะช่วยถ่าย skin care routine ให้ดูหน่อยเพราะว่าอยากรู้ไงว่าก่อนนอนเนี่ยฟิล์มใช้ skin care ตัวไหนกันบ้างนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าฟิล์มเนี่ยใช้ skin care อะไรกันบ้างแล้วก็ก่อนที่เราจะมาดูกันเนี่ยเดี๋ยวฟิล์มขอไปอาบน้ำก่อนละกันนะคะงั้นเดี๋ยวเราขอไปอาบน้ำให้สดชื่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปนี้กันงั้นเดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟิล์มก็อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันด้วยว่าฟิล์มเนี่ยใช้ skin care ตัวไหนกันบ้างนะคะก่อนที่เราจะนอนแล้วก็วันนี้นะคะฟิล์มก็มี skin care ที่อยากจะแนะนำด้วยเพราะว่าลองใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยดีจริงนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า skin care คือตัวไหนค่ะที่ฟิล์มจะมาแนะนำนี่เลยค่ะทุกคนคอลลาเจน Morika นะคะหัวเชื้อคอลลาเจนที่ได้จากปลาทะเลน้ำลึกแล้วก็นำเข้ามาจากเยอรมันนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีโมเลกุลขนาดเล็กพิเศษนะคะคือเล็กมากๆคอลลาเจนตัวนี้นะคะทำให้ซึมเข้าสู่ผิวหน้านะคะได้อย่างล้ำลึกค่ะแล้วก็ทำให้ผิวนุ่มแล้วก็เด้งนะคะคอลลาเจนตัวนี้นะคะก็จะมี เอ เอช เอ จากธรรมชาตินะคะจะช่วยให้ผิวเนี่ยขาวอมชมพูกระจ่างใส แล้วก็จะมีสารสกัดจากญี่ปุ่นช่วยดีท็อกผิวปลอบประโลมผิวจากการอักเสบแล้วก็ช่วยเรื่องแสงแดดแล้วก็มลภาวะจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เดี๋ยวเรามาดูเนื้อคอลลาเจน Morika ตัวนี้กันค่ะว่าเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวฟิล์มจะมาบอกเรื่องสรรพคุณกันด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยดีขนาดไหนก็จะช่วยให้ผิวนะคะนุ่มค่ะทุกคนแล้วก็ลื่นทันทีที่ทานะคะเห็นไหมทาไปที่หลังมือแล้วเนี่ยลื่นมากๆทำให้ผิวเรียบเนียนกระจ่างใสแล้วก็ลดรอยสิวด้วยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อคอลลาเจนนะคะที่เภสัชกรแนะนำแล้วก็ไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์แล้วก็พาราเบนเพราะว่าเป็นหัวเชื้อคอลลาเจนนะคะจึงสามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบแล้วก็อย่างที่ฟิล์มบอกไปเมื่อกี้นะคะคอลลาเจนตัวนี้เขาใช้ได้หลากหลายรูปแบบใช่ไหมถ้าเราใช้คอลลาเจน Morika เดียวๆเนี่ยหรือว่าทาเดียวๆเขาก็จะเป็นเหมือนเซรั่มธรรมดาทั่วไปนะคะที่เราเนี่ยใช้ประจำอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ใช้ได้หลายแบบค่ะเช่นผสมกับครีมนะคะหรือว่า skin care ค่ะก็คือใช้ควบคู่กันได้เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวหน้าของเราแต่ว่าที่ฟิล์มชอบอีกอย่างนึงก็คือตัวเนี้ยฟิล์มจะเอามาใช้คู่กับที่มาร์กหน้านะคะเพื่อเพิ่มคอลลาเจนไงแล้วก็เวลาเรามาร์กหน้าใช่ไหมเขาก็จะแบบว่าทำให้หน้าเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะแบบตื่นนอนมาแบบโอ้มีคอลลาเจนเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้มาร์กหน้าด้วยนะคะก็รู้สึกดีมากๆตัวนี้อย่างเวลาหน้าเราหมองคล้ำนะคะแล้วมีจุดด่างดำจากรอยสิวเนี่ยแล้วฟิล์มเนี่ยอยากฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนใช่ไหมฟิล์มก็จะมาร์กหน้าก่อนนอนค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ตัวคอลลาเจน Morika ตัวนี้เนี่ยเขาจะมี เอ เอช เอ นะคะ ที่ช่วยดีท็อกผิวของเราเนี่ยได้ดีจริงๆค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ฟิล์มก็มีสิวค่ะทุกคนก็จะเป็นช่วงตรงคางตรงนี้นะคะ ก็จะมีรอยแดงจากสิวด้วย แต่ว่าพอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยรอยก็จะจางลงนะคะ อย่างเห็นได้ชัดค่ะ ช่วงตรงคางอะไรแบบเนี้ยเริ่มหายไปแล้วเห็นไหมจะเป็นรอยจางๆเลยทุกคนนี่นะคะแล้วพอฟิล์มใช้ไปสักพักใช่ไหมคะ หน้าของฟิล์มเนี่ยก็จะดูชมพูขึ้นนะคะ ผิวหน้าดีขึ้น เป็นการเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวหน้าของเราด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะที่ฟิล์มแนะนำไปก็จะเป็นคอลลาเจน Morika นะคะ จะเป็น Aqua Serum แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่ฟิล์มอยากแนะนำเหมือนกันก็จะเป็นตัวนี้ค่ะทุกคน หัวเชื้อไฮยานะคะ ก็จะเป็นไฮยาซี Aqua Serum ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้มากกว่านะคะ แล้วก็ผิวรู้สึกกระชับนะคะ ตามด้านหน้าที่เขาบอกเลย มีวิตามินซีนะคะ แล้วก็วิธีการใช้ด้านหลังก็คือเป็นเคล็ดลับการบำรุงนะคะ ก็จะเป็น nine in one เลยค่ะทุกคน ใช้กับที่มาร์กหน้าได้ ใช้กับเครื่องสำอางได้นะคะ กับครีมหรือว่า Skin care ตัวอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็ทาปากก็ได้ค่ะทุกคน นี่นะคะ คือสามารถใช้ได้หลายอย่างเลยดูสิ ดีมากๆนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อคอลลาเจนนี่เลยทั้งสองแบบที่ฟิล์มอยากจะมาแนะนำแล้วคอลลาเจน Morika ตัวนี้นะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวค่ะทุกคน จะหน้าแห้งหน้ามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยหาซื้อได้ที่เซเว่นค่ะ แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาทเองนะคะ ราคาเนี่ยเกินคุ้มจริงๆ แล้วก็น่าใช้มากๆนะคะ ฟิล์มก็อยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ แล้วก็ก่อนที่ฟิล์มจะนอนเนี่ย เดี๋ยวเราจะมามาร์กหน้าก่อนนอนกันค่ะ แล้วก็ใช้คอลลาเจน Morika ตัวนี้ไปด้วยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นที่มาร์กหน้าของฟิล์ม เดี๋ยวเราค่อยๆแกะออกมาตอนนี้นะคะฟิล์มก็มาร์กหน้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ควบคู่ไปกับคอลลาเจน Morika ค่ะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ฟิล์มตื่นมาหน้าเราก็จะเนียนนุ่มแล้วก็ใสนะคะ รู้สึกสดชื่นแน่นอน หน้าเราก็จะแบบอมชมพูเนาะ งั้นสำหรับคลิปนี้ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย